เปิดตัวแล้ว SAMSUNG Galaxy Z Flip3 5G OLYMPIC GAMES EDITION ต้อนรับโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีน ล่าสุดทาง Samsung ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่น Galaxy Z Flip3 รุ่นพิเศษ OLYMPIC GAMES EDITION ที่มีการปรับสีและดีไซน์ต้อนรับมหกรรมกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาว 2022 ที่ปักกิ่งประเทศจีนครับ โดย SAMSUNG Galaxy Z Flip3 5G OLYMPIC GAMES EDITION มาในสีขาว White Dream White ตัดขอบสีทองที่กรอบตัวเครื่อง และส่วนของบานพับ ส่วนบริเวณรอบจอแสดงผลยังคงเป็นสีดำครับ และที่ฝาหลังของตัวเครื่องมีโลโก้โอลิมปิกปักกิ่ง 2022 อยู่ใต้โลโก้ของ Samsung อีกด้วยครับ ซึ่งภายในเครื่องมาพร้อมกับธีมพิเศษที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากมหกรรมกีฬาโอลิมปิก ส่วนสเปคภายในให้แรมมาที่8 กิกและรอมให้มาที่256 กิก โดยมีราคาอยู่ที่ 7,999 หยวน หรือประมาณ 41,760 บาท โดยเปิดให้พรีออเดอร์แล้ว และจะวางจำหน่ายจริงวันที่ 15 มกราคมนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ